โอ้ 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 ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่นี่น่าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจยแจ้วแววยินมาแต่ไกล พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอมกลิ่น ดอกไม้ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่เฝ้าครวญคอยเนื้อนวลมาแนบเนา ตอนสายยินเงียบเหงาโทแม่เงาก็ไม่มีคอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพียกหา
สวัสดีครับนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยเพลงเลยเนาะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ประมาณช่วงกี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายโมงบ่ายสองแล้วเนาะนะครับ อ่านะครับ วันนี้เรามาพบกันก่อนนะครับ ในเรื่องของ เอ่อตัวนี้ครับ เรามาเริ่มที่ BLC InNER นะครับ อย่างที่บอกครับมันเป็นตัวท็อปของค่ายเลยนะครับ เป็นเข้าเป็น booster line driver แล้วก็เป็น crossover ในตัวนะครับ เพราะงั้น วันนี้เราจะมาถามหลักการต้องพูดอย่างนี้ครับ มีบางคนถามมาว่านะครับ ตัวสัญญาณแต่ละช่องอ่ะ มันเป็น low mid high หรือเปล่า หรือ high mid low หรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่ครับ พวกนี้มันเป็น full range นะครับ เอ่อผมใช้วิธีการ นะครับ คือเรื่องของ เอ่อ พูดยังไงดี เราให้ค่าสัญญาณย่านใครย่านมันนะครับ เพราะงั้นไอตัวเนี้ยช่องสัญญาณสังเกตครับ เมื่อวันก่อนที่ผมไลฟ์ไป ว้าว นะครับ กล้องตก นะครับ กล้องตกขออภัยครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันอยู่ลายสามแล้ว เห็นไหม มันอยู่ลายสามนะครับ วันแรกที่ผมไลฟ์มันอยู่ลายหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะกลับให้ดูทุกลายเลยนะครับ ว่า มันแยกแล้วมันเป็น full range หรือมันเป็น low mid high หรือหรือเปล่า อย่างที่เห็นนะครับ มันไม่เขียน นะครับ ว่ามัน low มัน mid มัน high นะครับ มันมีแค่ in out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  นะครับ คราวนี้ช่องลายหนึ่งก็คือคุม line in line out ช่องนี้ ลายสองก็คือคุมช่องนี้ ช่องลายสามก็คือคุมช่องนี้นะครับ เพราะงั้นตะกี้เราได้ฟังลายของ ลายสามไปแล้ว เดี๋ยวผมจะทำเป็นลายสองให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ผมขออนุญาตปิดก่อน นะครับ ขอแจ็ค นะครับ เราจะใช้อันอันนี้คือออกจาก line out สามมานะ เราจะมาเสียบ line out สอง แล้วก็ line in จาก iPad นะครับ เราจะมาเข้าช่องนี้ นะครับ แล้วเราจะลองเปิด on ดูว่า มันทำงานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า มันเป็นสสัญญาณเอ่อ low อย่างที่เขาว่ามาหรือเปล่า นะครับ เราก็เลยจะมา test ให้ดูเลย นะครับ สังเกตดูนะครับผมนะครับ ผมเข้าอยู่ที่ลายสองนะนะฮะ เราจะมาเริ่มเปิดเพลงกันเลยครับ อีกรอบหนึ่ง นะครับ ผมเปิดเพลงไว้ที่ประมาณแค่ประมาณครึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ดูนะครับ เอ่อ นะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย เห็นไหมครับ แค่นี้ครับ หก อ่า ให้ดูใหม่ อ่า เดี๋ยวลดหน่อยนิดนึง อ่า ช่วงนี้ครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะเริ่มเปิดให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ว่าเสียงมันเข้าเต็มไหม มันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เราก็จะเริ่มกันเลยนะ นะครับ มา มาแล้วนะครับ เสียงมาแล้วนะ
โอ้ โอ้
ไหม
โอ้ ละเนอ แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทอง
เห็นไหมครับ ลายนี้นะครับ ลายสองทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยครับว่ามันแยกสัญญาณระหว่าง ทุกย่านนะครับ มันคือ full range คุณจะตัวนี้จะเป็น sub ก็ sub ได้ ตัวนี้จะ sub ก็ sub ได้ ตัวนี้จะ sub ก็ sub ได้เช่นกันครับ คุณจะสับยังไงก็ได้ครับ และบางคนเขียนว่าทำไมไปเขียนว่า line driver เอาตรงๆครับ ไม่รู้ว่าจะเขียนว่าอะไร นะครับ จะเขียน BLC เฉยๆหรือเปล่า หรือยังไงก็ไม่รู้ เพราะว่ากล่องตัวนี้ครับ เราใช้เป็น line driver คือเราทำขายให้กับแบรนด์ ทั่วไปด้วยครับ เพราะงั้นมันก็อยู่ในกล่องเดียวอ่ะ มันหน้าตาเหมือนกัน เราก็เลยคิดว่าทีเดียวเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีนะว่าตัวเนี้ย มันดียังไงนะครับ อ่าผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่ามันไม่ใช่ cross คือมันคือ cross แหละแต่ว่าผมไม่ได้ให้ปรับแต่งเพราะงั้นผมจะไม่มีตัวให้ปรับนะครับเพราะงั้นการที่สัญญาณตีนต้นดีนะครับมันจะต้องมาจากเครื่องเล่นหรือ pre ก่อนนะครับแล้วทำการ boost สัญญาณที่นี่นะครับตัวนี้มันเป็นทำมาเพื่อ boost สัญญาณนะครับโดยหลักเลยนะคืออย่างเช่น บางเอ่อบางคานหรือเอ่อพื้นฐานของบางอย่างนะครับมันมีปัญหาตรงที่ว่า pre ไม่สามารถ boost สัญญาณได้นะครับสัญญาณแรงดันเอามันอ่อนมากครับเราเราแล้วแต่เสียงดีนะจะเป็นจะพวกแบบ pre เก่าๆอย่างพวก Zapco เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร pre แบบ Helix รุ่น top top รุ่นสมัยก่อนครับเพราะว่า pre เอาเขาอ่อนมากครับคือยุคแบบเมื่อยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วครับคราวนี้เราต้องการ boost สัญญาณให้เสียงเหมือนเดิมเพราะบางคนบอกว่าพวกนั้นไม่แรงใช่ไหมเขาก็จะมา boost กับ line driver ธรรมดาเราถึงบอกว่าเรามี booster ด้วยนะครับ มันจะ boost สัญญาณเสียงให้คงที่เหมือนเดิมโดยที่ไม่ได้ boost หรือขีดสัญญาณของตัวเดิมนะครับเพราะงั้นตัวนี้ผม firm ให้เลยว่ามันใช้ได้กับรถ high-end ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าคุณมีเอาสัญญาณเอ้ย in สัญญาณเข้ามาเท่าไหร่เอาคุณออกได้เท่านั้นนะครับเพราะงั้นตัว booster ตัวนี้ นะครับทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต่อมานะครับ แล้วก็มันก็มาอยู่ในเรื่องของ คนที่รุ่นยุคใหม่ๆคือใช้ ดี เอส พี นะครับ ดี เอส พี ที่เราใช้กันตั้งแต่หลักพันยันหลักแสนนะครับมีปัญหาข้อเด่นและข้อด้อยนะครับแต่ข้อด้อยอ่ะมันมีเหมือนกันทุกรุ่นคือสัญญาณแรงดัน output ของสัญญาณมันต่ำนะครับสมมุติว่าคุณมีเอ่อมี ดี เอส พี นะครับและ input สัญญาณเข้ามา จากอ่า สมมุติจาก pre นะจาก pre ปุ๊บคุณใช้ ดี เอส พี ตัด cross อย่างเดียวไม่ได้ใช้จูนนะครับตัด cross ปั้งอย่างเดียว ยิงออกเลยสมมุติว่าแอมคุณมีเจ็ดแปดตัวนะครับมันจะ drop share และสัญญาณจะเบามากครับแล้วเราก็จะไปเร่ง boost สัญญาณ power ขึ้นนะครับปัญหาที่ตามมาคือเพี้ยน กินไฟสัญญาณขีดนะครับผลดีไม่มีเลยนะคราวนี้เราเราเลยออกตัวนี้มาเพื่อช่วยตรงนั้นด้วยนะครับเพราะงั้นมันเป็นตัว booster สัญญาณด้วยไม่ว่าคุณจะชุดเล็กหรือชุดใหญ่คุณใช้ได้หมดแต่อยู่ที่ประเภทว่าคุณจะเอาไปใช้กับปรับให้เหมาะกับรถของคุณยังไงนะครับแล้วก็มันแล้วส่วนสุดท้ายนะครับที่มองเห็นว่าแบบประโยชน์มันอาจจะไม่เยอะคือ line line driver ครับอย่างตัวเนี้ยมันเข้าหนึ่งออกหนึ่งบางคนบอกอ้าวแล้วผมจะไปลิงก์หลายคันคุณทำสาย Y เลยครับ เข้า input หนึ่งคุณจะไป Y อะไรก็ Y ครับคุณจะเอารถของเพื่อนคุณมาอย่างนี้ in คุณจะ Y สมมติสองออกสี่ สี่ออกแปด แปดออกสิบหกสบายมากครับ สัญญาณตัวนี้ boost ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโดยไม่ขีดด้วยนะคุณสามารถเล่นเกณฑ์สัญญาณได้จากตรงนี้เลยครับด้านหน้า นะครับ และในอีกเรื่องนึงที่ผมว่ามันดีที่สุดนะครับคือมันทำอย่างที่บอกตอนต้นว่าผมทำให้มันใช้กับ cross ได้แต่ผมไม่ได้อยากไม่ได้อยากให้จูนนะครับเพราะว่า จริงๆการตัด cross ตีนต้นมันต้องมาตั้งตั้งแต่ปีแล้วแหละ นะครับ และถ้าระบบพื้นฐานคุณดีพอ คุณไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ cross เลยนะ นอกจากว่าภาค cross ของ power คุณมันมันตัดตัดไม่ได้ หรืออะไรแบบนี้คุณจะต้องแก้ปัญหาปลายเหตุนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือผมเอาตัวนี้มาเพื่อไม่ได้ให้ คนเอา pre ไปไปเบิ้ล pre เพื่อให้ความถี่มันเพี้ยนครับ เพราะงั้น pre ดีๆมันจบได้ด้วยตัวเดียวก็เยอะแยะครับ แต่ในเคสบางตัวครับเสียงดีจ๋าเลยครับ ยุคสมัยก่อนๆเนี่ยมันแรงดันเอาเขาน้อยมากครับทำให้แบบ เครื่องเล่นเราแบบหรือ power เราครับ มันกินสัญญาณไม่เต็มที่อ่ะมันก็เลยทำให้แบบเพี้ยนผ้าพีคหรืออะไรต่างๆนานาที่ตามมานะครับ แล้วเราก็ยิ่งเร่ง pre ครับ pre ยิ่งทำงานหนัก อุปอุปกรณ์มันแก่แล้วเนาะมันก็ยิ่งเสื่อมสภาพเพราะงั้นเสียของนะครับ เพราะงั้นเราแก้ด้วย D เอ่อ BLC ของ InNER นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเข้าสามออกสามตัวท็อปนะ นะครับ ผมบอกข้อเสนอก่อนนะนะครับ ตอนนี้ผมให้ข้อเสนออยู่สอง choice ครับ ค่าตัวตัวนี้มัน ห้าพันห้าร้อย นะ แต่ย้ำว่าแต่นะครับเอ่อตอนนี้ผมออกให้ห้าร้อยนะครับ อยากให้ทุกคนลองใช้อะผมให้สามตัวตอนนี้ออกไปตัวหนึ่งแล้วเหลืออีกสองตัวนะครับ เหลือ ห้าพัน ไม่รวมส่งนะ ส่งก็อีกประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทอะเต็มที่ ห้าพันสองร้อย อะเต็มที่แล้วนะครับ จาก ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วกันตีเลขกลมๆนะครับ แล้วก็ choice ที่สองนะครับ ต่อที่สองคือ ถ้าคนไหนอยากลองเอาเงินมาวางไว้เท่าเดิมครับ และเอาไปใช้ นะครับ ขออย่างเดียวว่าอย่าต่อช็อตกับ เอ่อทำมันเป็นรอยครับ เพราะว่าถ้าทำเป็นรอยหรือต่อช็อตผมไม่รับคืนนะ แต่ถ้าบอกลองใช้แล้วภายใน เออ ช็อตนี่ช็อตนี่ช็อตนี่ เออแป๊บนึงครับ มือไปโดนแจ็ค นะครับ โอ้ย เดี๋ยวนี่ครับแจ็ค นะครับ มือไปโดนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมอนุญาตเก็บดีก่อน ปิดสัญญาณไปก่อนก็ได้ โอเคครับ ต่อต่อนะครับ ต่อมานะครับ มันคือเรื่องของเอ่อ ผมถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลยครับ ก็คือต่อก็คืออย่างนี้คือเราก็รับนะครับ รับคืนภายในเจ็ดวันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคุณใช้แล้วแบบมันเออ มันไม่ดี มันเหมือนเดิมมันอะไรแบบนี้ครับ เพราะงั้นผมรับคืนนะ แต่ขอแค่บอกว่าอย่ามีริ้วรอยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ นะจ๊ะ ใส่หัวแจ็คมันดีๆนิดนึงก่อนนะครับตะกี้ถอดแล้วมันหลวม อ่า โอเคนะครับ นั่นตึบ นะครับ เพราะงั้นเอ่อเรื่องตรงนี้นะครับ ผมเลยบอกว่าเราให้สองต่อตอนนี้เลยครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีตัวเข้าสองออกสองด้วยครับ แต่ว่าราคาห่างกันพันหนึ่งถ้าใครอยากได้ก็ว่าว่ากันมาครับ จะถูกแพงกว่าตัวนี้พันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีรุ่น No Logo ครับ ที่เป็นหน้าหน้าตาอย่างนี้นะ แต่มีเกรดอะไรที่ลงกว่านี้อีกนะครับ คือ ไม่ได้คาดว่าหรือว่าซีเรียสเรื่องความถี่จะเข้ามาสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีค่าความเสถียรของสัญญาณสูงมากแบบนี้นะครับ เพราะงั้นตัวเข้าสามออกสามแบบนั้นจะเหลือแค่ตัวละสาม สามพันกว่าบาทนะครับ ตัวเข้าสองออกสองอยู่ประมาณสักเกือบ สามพัน นะครับ เพราะงั้นใครอยากได้ ก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าของจะต้องสุดเสียงจะต้องดี รุ่นนั้นได้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมเอางี้ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ช่องหนึ่งให้ดูนะครับว่า test ไปเลยว่ามันใช้ได้ทั้งสามช่องไหมตะกี้เรา test ช่องสามกับช่องสองไปแล้วนะ ต่อไปเหลือช่องหนึ่งนะครับ นะครับ อ่าเอาเอาพุทจากตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ส่งสัญญาณไปปีนะครับ เห็นไหมสายอยู่นี่นะครับ ส่งไปปีนะครับ เดี๋ยวเราผมจะเปิด อีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่สายแน่นหรือยังเนี่ยนะครับ โอเค นะครับ เสียงมาละ ผมจะลองเปิดดูนะ
ยินมาแต่ไกล
เห็นไหมครับ นี่ดูนะ
พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด หอม
อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดเบสให้ดูอย่างเดียวนะครับ บูสต์สัญญาณเบสได้ครับ เห็นไหมเห็นไหม ตอนนี้ผมใช้เป็นเป็น bass box นะครับ นะครับ โอเคนะ
นวลมาแนบเนา ตอนสายยิ่งเงียบเหงาโทแม่เงาก็ไม่มีคอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามปานนี้รีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่นเล่นกับดวงดาว
นี่ หัวหัวหัวแจ็คช็อต
เจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มันหยาดฟ้า เสียงรีด ริ่งมา เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาว
เห็นไหมครับหัวแจ็คผมมันจะเสียแล้วก็ไม่ค่อย work แล้วนะครับ ดูนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ลายหนึ่งแล้วนะครับเพราะงั้นถ้าใครอยากมาลองครับถ้าถอดง่ายๆผมมีให้ลองนะ มาลองได้เลยครับสัญญาณ boost ของถ้า pre คุณมันไม่ work หรืออะไรยังไง นะครับลองมา test ดู นะครับแต่ผมแนะนำอีกครั้งนะว่ามันไม่ได้ อยากแก้ปัญหาปลายเหตุด้วยการสัญญาณไม่มาแล้วคุณไปเบิ้ลเบสเป็นเบิ้ลเป็นเบิ้ล pre สองตัวหรือความถี่ pre ไม่มาไปเบิ้ล pre ไปเบิ้ล cross เบสผมว่ามันแก้ปัญหาปลายเหตุครับถ้าสัญญาสัญญาณดีนะยังไงมันก็จะนะครับย้ำนะครับว่า มันก็จะไม่เอ่อไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ คุณไม่ต้องไปเบิ้ลนะครับ ตู้ดีคุณจะไปเบิ้ลเบสทำไม ถ้าดอกดีตู้ดีเข้ากัน pre จูนได้ คุณจะไปเบิ้ล cross ทำไมนะครับ เพราะงั้นการที่ cross มันเด้ง สองถึงสาม จังหวะภายในช่วงเดียวครับทำให้ลำโพงมันเสียหายนะครับ เพราะงั้นไม่เหมาะกับการใช้งานนะครับ ถ้ามันจบก็คือจบไปเลยและ แก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับ คนที่แก้ปัญหากันเยอะที่สุดคือการเบิ้ล เบิ้ล pre เพื่อเอาสัญญาณความแรงครับ บางที pre มันดีนะครับ แต่ pre out มันน้อยครับ มันเลยทำให้หรือว่ามีกราฟไม่สวยครับ มันเลยทำให้เกิดความเพี้ยน เพราะงั้นคุณจะต้องดูสัญญาณตีนต้นก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาแก้ว่าเออพี่พอจะมีคำถามเยอะนะครับว่าพอเบิ้ล pre ปุ๊บ พี่เบสเสียงมันดีขึ้นมันแรงขึ้น เพราะว่ามันเบิ้ลความถี่ผิดจังหวะไปแล้วไงครับ มันทำให้สัญญาณความถี่ที่ละเอียดยิบยับอะครับ มันหาย มันกลายเป็นว่า มันดันเป็นการ boost สัญญาณที่ช่วงที่สูงสูงแทน ช่วงที่แบบความเคิ้มของเสียง ความอ่อนอ่อนช้อยของเสียง ความ เอ่อช่วงซิกซิกหรือปลายแหลมนะครับ มันหายเกลี้ยงครับ มันจะออกมาแนวแบบสักๆโชโช เพราะงั้นไม่ได้เหมาะนะครับ ของเล่นใหม่แล้วเหรอครับพี่ใช่ครับ BLC นะครับ ผมทำมาอยู่ในรถแข่งนะครับห้าผมว่า สี่ห้า ปีแล้วแหละนานแล้วครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำขายนะครับ แต่ตอนนี้ยุคยุคใหม่ๆเนี่ย weight ของของมันมันไปจริงๆ คือในเรื่องของคนใช้นะครับรถ weight ใหญ่ก็มีนะครับ แล้วก็คนที่เน้นแบบคุณภาพแบบยุคเก่าๆ แต่เขาไม่สามารถ คือสัญญาณเอามันน้อยครับนะครับ แล้วบางคนคือ แล้วก็จะมีคำถามมาว่าพี่ line driver มันแตกต่างจากของชาวบ้านยังไงนะครับ ของชาวบ้านครับเวลาเรา in in สัญญาณ ผมแนะนำว่าถ้าใครมี กราฟจับ scope จับนะครับ ลองเลยครับ in in สัญญาณเข้ามาเท่าไหร่แล้วลองเอาดูครับ มันจะหายไปเท่าไหร่ พวกนี้ in ร้อยเปอร์เซ็นต์ out ร้อยนะครับ และปรับรูปคลื่นให้ smooth ที่สุดนะครับ เพราะงั้น คลื่นมาดี มันก็จะปรับให้ยิ่งเนียน แต่ถ้าคลื่นมาไม่ดี มันก็จะพยายามจะทำให้ดีที่สุด แต่ทำได้เท่าไหร่ก็คือสุดของคลื่นนั้นๆนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ work ผม firm ให้เลย นะครับ ถ้า weight รถใหญ่ๆแบบ amp สามตัวสี่ตัวขึ้นไปแล้ว ผมว่าเหมาะแล้ว นะครับ จริงๆตัวเดียวสองตัวก็ยังทำได้ครับ ถ้าในเคสกรณีที่ผมที่ผมบอกว่า ถ้าเป็น pre ที่เอ่อยุคเก่าๆที่มัน แบบ เอส เอ็กซ์ เอส แอล ทู Zapco Helix ต่างๆนานาครับเอ่อ Soundstream เอ่อ pre หลอดอะไรแบบเนี้ยที่ gain out output มันน้อยอ่ะแต่เราพอเราเร่งเยอะครับ มันสุดแล้ว ตัวนี้ช่วยได้เลยครับ แก้ปัญหาตรงนั้นไปเลยครับ จบไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สวัสดีครับพี่อดิรุธครับผมนะครับ นี่รถพี่คันนี้เขาเขาก็เหมาะครับ แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับ คือพี่คนคนนี้น่าเหมาะสุดเลยแหละ นะครับ เพราะงั้นเรื่องนี้ผมขอนะครับว่าถ้าท่านไหนอยากลอง ผมมีให้ลองครับ แต่เวลาผมส่งไปให้นะครับ ถ้าไม่พอใจภายในเจ็ดวันส่งของกลับมาคืนนะครับ แต่ขออย่ามีริ้วรอยและต่อช็อตนะ โอเคไหมครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถ้าไม่พอใจคืนเงินไปเลยครับ รวมค่าค่าส่งให้ด้วยนะครับ ที่จะส่งกลับคืนมานะครับ เดี๋ยวผมแถมไปให้ด้วยนะครับ เพราะงั้นอยากลองลองครับ เต็มที่นะครับ โอเคนะ นะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ